ข่าวดีคนกลุ่มนี้ เตรียมรับเงินคนละ 900 บาท คลังพร้อมโอนทั่วประเทศ เงินอะไรใครได้บ้างดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบที่ 3 ภายในวันที่ 26 พฤษภาคม 66 ยังได้รับเงินย้อนหลังหรือไม่ ไปฟังรายละเอียดกันค่ะ ความคืบหน้าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 หรือบัตรคนจนรอบใหม่ กระทรวงการคลังยังคงเปิดให้ผู้ที่ลงทะเบียนบัตรคนจน และผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เข้ายืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารธกส.นับตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 66 ที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่อง จนล่าสุดวันที่ 26 พฤษภาคม 66 เป็นวันยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบที่ 3 ระหว่างวันที่ 27 เมษายน ถึงวันที่ 26 พฤษภาคม 66 โดยจะเริ่มใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 66 แต่ที่หลายคนสงสัยคือ คนที่ยืนยันตัวตนบัตรคนจนภายในวันที่ 26 พฤษภาคม 66 ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการยืนยันตัวตนในรอบที่ 3 จะยังคงได้รับสิทธิย้อนหลังหรือไม่ และได้รับสิทธิอะไรบ้าง สำหรับคนที่ยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในรอบที่ 3 ภายในวันที่ 26 พฤษภาคม 66 จะได้รับสิทธิย้อนหลังไม่เกิน 3 เดือน นับจากเดือนแรกที่เริ่มใช้สิทธิได้ สิทธิย้อนหลังจะให้เฉพาะวงเงินการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ร้านธงฟ้าเท่านั้น เท่ากับว่าจะได้รับเงินย้อนหลัง 2 เดือน ของเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม 66 รวมจำนวน 600 บาท และรวมกับวงเงินในการรูดซื้อสินค้าของเดือนมิถุนายนอีก 300 บาท รวมแล้วคนกลุ่มนี้จะได้รับเงินรูดซื้อสินค้าในวันที่ 1 มิถุนายน 66 รวมทั้งหมด 3 เด้งรับรวมคนละ 900 บาทค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ